สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่มีเขานะคะ แต่ว่าร่อนดีและร่อนนานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลย มาเริ่มพับกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากพับครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ จัดส่วนมุมของกระดาษให้ตรงกันนะคะ
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ เมื่อทั้งสองฝั่งตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นะคะแล้วกางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมนี้เข้ามานะคะ ให้ชิดขอบกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วพับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลย พับเข้ามาให้ชิดขอบกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่นะคะ เมื่อกางออกนะคะ เราก็จะได้3เส้นตัดกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับเส้นแบ่งครึ่งตัวนี้นะคะ โดยจะพลิกมาด้านหลังนะคะ แล้วใช้นิ้วกดบริเวณจุดตัดทั้ง3เส้นนี้นะคะ แล้วพับลงมาเลย จัดให้เส้นแบ่งครึ่งกลางตรงกันนะคะ
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ เราพลิกมาด้านเดิมค่ะ แล้วใช้นิ้วกดตรงจุดตัดนะคะ แล้วพับสองข้างเข้ามาพร้อมกันแบบนี้นะคะ แล้วกดด้านบนลงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนบนนี้นะคะ ปลายแหลมๆนะคะ ลงมาให้ถึงขอบตรงนี้นะคะ นี่นะคะ พับลงมาเลย แล้วเราก็รีดนะคะ ด้านบนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เส้นนี้แล้วนะคะ แล้วพลิกกลับมานะคะพลิกกลับมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วพับลงมาให้ตรงกับรอยที่เราพับเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านเดิมค่ะ นี่นะคะ ให้อยู่หน้านี้นะคะ แล้วเราก็พับส่วนนี้นะคะขึ้นมาค่ะ โดยให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ นะคะเราก็จะได้เส้นตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะกางส่วนนี้ออกนะคะ นี่นะคะเรากดด้านบนลงมาค่ะโดยให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะตรงกับมุมนี้นะคะ กดลงมาเลย
ยาวไป
อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับสามเหลี่ยมส่วนนี้นะคะขึ้นมานะคะ แล้วรีดนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกางส่วนนี้ออกนะคะ นะคะเรากดด้านบนลงมาเลย แล้วรีดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำส่วนของเขานะคะโดยจะพับส่วนนี้นะคะขึ้นมานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเปิดออกนะคะ นี่นะคะแล้วก็เปิดส่วนนี้ออกนะคะแล้วพับด้านล่างเข้ามาค่ะโดยจะบีบทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ นะคะแล้วก็ดันส่วนบนลงมานะคะแล้วทีนี้เราก็จะพับให้ แหลมๆแบบนี้นะคะ นะคะเราก็จะทำการพับส่วนปลายนี้นะคะให้แหลมๆเลยนะคะ นี่นะคะอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย พับด้านล่างขึ้นมาก่อนนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเปิดออกนะคะ เราก็จะ เปิดกระดาษส่วนบนขึ้นมานะคะ นี่นะคะเราก็จะบิด เข้ามาตามรอยที่เราพับเลยนะคะทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันเลย
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้นะคะเราก็จะพับส่วนด้านข้างนี้นะคะเข้ามานะคะ นี่นะคะเหมือนกันสองฝั่งเลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะพับครึ่งนะคะโดยจะประกบทั้งสองข้างนี้เข้าหากันนะคะ นี่นะคะพับเข้ามาเลย เราก็จะจัดในส่วนของปีกนะคะให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับปีกลงมาได้เลยค่ะโดยจะให้ขอบด้านล่างนะคะเหลือประมาณ2เซนนะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะแล้วก็จะพับปีกขึ้นมา1เซนนะคะ พับทั้งสองข้างเลย หลังจากนั้นก็จัดให้ตั้งฉากนะคะแบบนี้นะคะ เรากางออกได้เลย นะคะตอนต่อไปนะคะเราจะทำเขานะคะโดยจะพับ ส่วนนี้นะคะเข้ามานะคะ
จังแมนคัก
นะคะหักเข้ามาแล้วก็บีบได้เลย นี่นะคะดูตัวอย่างอีกรอบนึงนะคะ เราจะเปิดส่วนนี้ออกนะคะแล้วพับเข้ามาเลย แล้วบีบนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจรวดมีเขาที่ร่อนดีและร่อนนานอีกแบบหนึ่งนะคะน้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด